สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีโอ้โห
เอ๊ะเดินมาอยู่กลาง
ดูไปตรงกลางเลยลูก
มา
สาวไข่แดงเดี๋ยววันนี้รับบทไข่แดง
ไข่แดง
พี่อาจจะแบบว่ารบกวนแบบซ้อนไหล่ feel like กับนางงามนิดนึงไหมคะ
นางงามเหรอ
นางงามใช่
เชิดเลยทีนี้พี่ฟิล์มเชิดเลย
เชิดเลย
ดึงอ่ะ ดึงทำไม ดึงอะไร
แล้วเขาบอกให้ซ้อนไหล่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีติดนี้ด้วยเนาะ
ไม่ได้ request เลย
ลิปติดฟันปะ
ติดอะไรวะ
ลิปติดฟันปะ
โอ้มีเพชร
โอเค
เอาเลยเนาะ
ครับ
ค่ะเป็นไงคะวันนี้ One ฟินเวอร์ความฟินเวอร์การันตีโดยใครคะ
การันตีโดยพวกเราทุกคนนะครับ
นี่
นี่พี่ตอนพวกผมซ้อมกันคือมันมากเลยนะ
ทำไมครับ
โมแล้วโม
มันเหมือนถั่ว
มันมากเลยหัวไม่ได้สระ
เมื่อวานปล่อยมุกไปเล่น
ขอโทษ
ไม่
แทนพี่แจม
คือมันสนุกจริงๆมันสนุกจริงๆครับเพราะว่าแต่ละน้องๆแต่ละคนแล้วก็พวกผมเนี่ยคือพวกผมมายกเว้นเพราะว่าความสามารถไม่เท่าน้องๆเขา
เฮ้ยว่าไปพี่
ไม่พวกผมนี่
พวกผมอ่ะพี่มาอยู่ทีมผมด้วย
อ๋อเราอยู่ทีมเดียวกันโอเค
ไม่คือแต่ละคนเนี่ยเขามีความสามารถกันอยู่แล้วที่ทุกคนเคยเห็นเพราะน้องๆเป็นศิลปินกันอยู่แล้วนะครับแล้วงานเนี้ยเหมือนกับทุกคนปล่อยเต็มอ่ะจัดเต็มพวกผมก็เลยต้องปล่อยจอยไปด้วยลืมอะไรก็ต้องปรึกษาน้อง
อ๋อนึกว่าลืมอะไรก็ปล่อยให้น้องๆเขาแบก
ไม่ต้องเรียกได้ว่าทุกคนมีแบบว่าศักยภาพแล้วมีความสามารถเฉพาะแบบของตัวเอง
ใช่แล้ว
พอมารวมกัน7คนก็เลยแบบมีความโบ๊ะบะมีความแบบสนุกสนานอยู่บนนั้น
ไม่แต่ว่าต้องบอกว่าพี่ๆต้องบอกว่าพี่ๆทั้งสองคนอ่ะพี่แจมกับพี่ฟิล์มอ่ะหนูก็เซอร์ไพรส์นะกับโชว์พี่ๆเพราะว่าหนูไม่เคยเห็นพี่ๆแบบร้องแล้วก็
ๆอ๋อคือไม่คิดว่าพวกพี่จะทำอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหม
เล่น
คือบอก
หมายถึงว่าคุณมาในลุคพระเอกกันไง
อ๋อ
อันนี้ก็
เออเลย
เอะอะก็จะถอดอย่างเดียวเลยช่วงนี้
พระเอกอ่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้อย่างผมเห็นคุณฟิล์มนะครับครั้งที่แล้วที่เราผมเห็นเขาเต้นเพลงโซโล่พยายามจะเต้นตอนนั้น
พยายามจะ
จนถึงวันนี้เดี๋ยวคุณรอดู
พยายามเหมือนเดิมครับ
เฮ้ยวันนี้ต้องมีคนโดนขโมยหัวใจ
เซอร์ไพรส์
spoil เหรอ นี่คือ spoil ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้นะครับ
นี่พูดถึง
อีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็รู้
อะไรครับ
พูดถึงตัวเองหรือเปล่า
หมายถึงว่าผมจะโดนขโมยหัวใจอ๋อหัวใจไม่อยู่กับตัวเองแล้วครับอยู่นี่อยู่นี่
อย่ากรี๊ดดังอย่ากรี๊ดดัง
นึกว่าอยู่กับคนนั่งก้า
ไม่ก็อย่างที่บอกว่าคอนเสิร์ตนี้เป็น One ฟินเวอร์นะฮะยังไงในงานนี่ฟินกันแน่นอน
ครับ
ฟินกันแบบเวอร์ๆนี่เป็นแค่น้ำจิ้ม
ใช่แล้วนี่เป็นแค่คำถามเดียวที่เราตอบนะ
ครับ
ใช่
คืออย่างนี้ทางช่องวันเขาอยากรู้ว่าแต่ละคนจะได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนอ่ะเริ่มจากหนูเลยไดมอนด์
ครับผมนะครับ
ใช่โชว์ครั้งนี้อ่ะ
โอ้เซอร์ไพรส์จริง
โอ้ไม่เคยทำมาก่อนน่า
โชว์ซิกแพค
มันสุดแล้วล่ะ ใช่
เฮ้ยใช้คำว่ามันสุดด้วย
ผมว่าน่าจะต้องแบบก็ไปฟิตหุ่นมา
เฮ้ย
เฮ้ยคาดหวังได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยก็รอดูครับ
รอดู
ดีไหม
อ่ะบอสบอส
บอสบอส
ก็สิ่งที่ไม่เคยทำก็จะเป็นแบบว่าเรื่องการแรปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมใช่ติดสำเนียงคุณมาไงแรปก็อย่างเงี้ยนะครับผมใช่ใช่
อ๋อ
แล้วคุณนะครับ
ก็สิ่งที่ไม่เคยทำนะฮะก็
บอกเออ
เลียนแบบน้อง
เรียนแบบ
จริงๆมันก็ทำมาหมดแล้ว มันทำมาหมดแล้วแต่ว่า
ไม่อะไรมันเซอร์ไพรส์ในงานนี้
ฉีก กางเกงฉีกเสื้อแล้วเหลือฉีกกางเกง
ฉีกกางเกงเลยเหรอ
ครั้งที่แล้วฉีกเสื้อครั้งนี้ฉีกกางเกง
โอ้โหนี่ตะลึงกันทั้งงานแน่นอน
อาจจะเป็นฉีกหัวใจคนดูหรือเปล่า
เฮ้ยคุณก็มาหยอดมุกจีบตลอดเลยอ่ะ
คนข้างๆว่าไงอ่ะ
ไม่คือทุกๆครั้งอ่ะมันก็
เก่งเกิน
ขึ้นอ้าวแล้วยังจีบกันอยู่เลย
พอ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 
นั่นแหละครับผมครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่
ครับ
ที่คือโชว์เนี้ยมันไม่ได้โชว์คนเดียว
ครับ
โชว์คือเหมือนอารมณ์เหมือน battle กันเลยอ่ะอันนี้ก็ต้องมารอดูว่าจะเป็นอะไร
Secret Show Secret Show
Secret Show
เฮ้ยคุณมี feat ปะเนี่ย
ฮะ
feat กับใครปะเนี่ย
ไม่บอกครับไม่บอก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 เอิญเอิญอ่ะเอิญเอิญมีอะไรบ้าง
สำหรับเอิญเหรอคะก็น่าจะได้เห็นเอิญเต้นมากขึ้นมั้งคะในแบบว่าในรูปแบบอะไรเขาเรียกว่าของการทำงานปกติคือหนูจะเต้นใน
ครับ
TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือโดนจับมาเต้นแบบว่าจริงจังค่ะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวค่ะ
คาดหวังอะนะแบบตัวเป็นสาวมากขึ้นจะเต้นอะไรที่แบบ
เพิ่ง19มันมาดเลย
ไอ้
มันเดินถามนะว่าโตแล้วเซ็กซี่ได้ไหมบอกโตแล้วเซ็กซี่ได้
เออ
เอ้ย
ขนาดม่อนยังเซ็กซี่เลย
ก็เวอร์
เอาแม่สีเข้าผมนะคะหรือว่าชุดมันเหมาะ
ความสามารถไม่มีเน้น costume ไว้ก่อนครับ
โอ้ย
มันเหมาะกับอากาศบ้านเราเนาะ
ใช่ครับมันเหมาะกับอากาศบ้านเราครับ
ช่วงนี้
เพราะว่า
ก็หนาว
ถ้าแต่งตัวธรรมดาผมจะไม่มีอะไรไปสู้คนอื่นเขาเลยผมเลยต้องแต่งตัวเด่นกว่าคนอื่นไว้ก่อน
อันนี้เขาเรียกว่าแต่งตัวแบบขาดความอบอุ่นหรือเปล่า
ขอก้อนหน่อย
ผมไม่ขาดความอบอุ่นครับ
แต่ว่ามีความแบบแปลกใหม่แน่นอนเนาะ
มีความแปลกใหม่แน่นอนครับในโชว์ของผมก็ดูจากชุดแล้ว ก็ไปลุ้นเอาเองว่าโชว์ของผมจะเป็นยังไง
หรือจะชุดนี้หรือเปล่าเออ
อ่ะ
เอาออฟโรดออฟโรด
อ่ะคุณยังไงอ่ะคุณยังไงอ่ะ
คือแอลกันไม่หยุด
คุณของผมเนี่ยรู้สึกว่า character ของตัวของพวกเราเนี่ยรู้สึกว่าโดดเด่น คือเห็นเลยว่าใครแบบเป็น character ยังไงตามเสื้อผ้าใช่ไหมแต่สิ่งที่รู้สึกว่าไม่เคยทำคือการ collab
อืม
การ collab
battle เหรอ
การ collab โชว์เอ้ยหรือว่าจะเรียกว่าที่พี่แจมบอกก็ได้ว่า battle อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆ
Battle
บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ battle ไง
ครับ
อาจจะเป็น collab รวมเป็น
ร่วมกัน
ภาพใหม่
อืม
ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนรวมที่นี่ที่แรกกับ One ฟินเวอร์ เพราะเราก็มารวมกันแบบนี้เป็นครั้งแรกด้วย
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มาก็จะได้เห็นที่นี่เป็นครั้งแรกแน่นอน
ครับ
กับการ collab ครับ
ของผมก็เป็นภาพใหม่เหมือนกันที่ก็เป็นการ perform อีกแบบหนึ่งที่คนก็จะไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นกล้าม
อะไรเนี่ย
เป็นกล้ามโชว์
ไม่ให้ดู ก็จะเป็นแบบภาพใหม่ๆ ซึ่งผมรู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าพอมันเป็น unit ที่เป็น 7 คนนะเนาะมันอาจจะมีการผสมผสานเป็นตาม Mystery Box รวมกันมาเป็นในมุมที่คนยังไม่เคยเห็น เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งมันเหมือนกับแบบว่าเอาใบกะเพราไปผัดกับใบเหลียง
ออกมาเป็น
ออกมาเป็นอะไร
ใบเหลียงผัดใบกะเพรา
ใบเหลียงผัดใบกะเพรา
Yeah.
มันก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งวันนี้วัตถุดิบทั้ง7อย่างมารวมกันแล้วก็ปั่นรวมกัน
ก็จะกลายเป็นอกไก่ปั่น
อีกรสชาติ
อีกรสชาติหนึ่ง
เนี่ยก็แบบนี้แหละครับบรรยากาศบนเวที น่าจะประมาณนี้แหละ
ครับ
เริ่มขายขำกี่โมงก่อน
มีคนบอกว่าจะมีการเสียน้ำตาเกิดขึ้น
การเสียน้ำตาเกิดขึ้น
เฮ้ยไอ้นี้ต้องรอดู เพราะว่าเราพูดเยอะไม่ได้
จริง
ก็ไม่รู้จะเสียน้ำตากับเรื่องอะไร อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าจะเสียน้ำตาเพราะว่าเศร้าหรือเพราะว่า
มีความ
ขำจนท้องแข็งหรือว่าดีใจ
ว่าจะฟูแบบความรู้สึกอะ
ใจฟู fulfill ครับ
คิดบวกดี
ต้องรอดูต้องรอดู
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ใช่วันนี้ขอบคุณวันนี้เซ็นทรัลลาดพร้าวรถติด
โอ้ย
เออรถติดเพราะเอิญเลยขอบคุณเลย
เดินบอกเลย
เฮ้ยเราติดมาทุกคน
รับผิดชอบไปเลย
ก็ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกคนนะคะที่
ขอบคุณครับ
ลงทุนซื้อบัตรมาดูพวกเราแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเรานะคะก็ส่วนในวันนี้นะคะก็เชื่อว่าหลาย
อ่าฮะ
ๆ คนน่าจะตื่นเต้น แล้วก็อยากที่จะแบบว่าทำให้เต็มที่
ใช่ครับ
เพื่อทุกคนแล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนเต็มที่ไปกับเราด้วยนะคะ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
พวกเรา ทั้งเจ็ดคนเนี่ยพร้อมมามอบความสุขให้ทุกคนอย่างแน่นอน ก็สมกับชื่อนะครับผม
ครับผม
One ฟิน เวอร์นะครับมาให้กำลังใจพวกเราแล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะมอบความสุขให้กับทุกๆคนกลับไปด้วยครับ
ครับผม
ครับผม
รถติดไม่เป็นไรครับ มีรถไฟฟ้า
เออ
นึกว่าจะเล่นมุกอะไรสักอย่าง
โอเคครับ
ค่ะเดี๋ยว insert หน่อยค่ะ insert ก็คือโบกไม้โบกมือไปได้
เดี๋ยวมานะ